ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลสเปอร์ปะทะลิเวอร์พูล 20 ธันวาคม 68 หงส์แดงลุ้นไร้พ่ายต่อ ลิเวอร์พูลฟอร์มกำลังคึกเตรียมบุกเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์นี้ โดยแชมป์เก่าหวังยืดสถิติไม่แพ้ใครเป็น 6 นัดติดทุกรายการ ขณะที่ไก่เดือยทองฟอร์มถดถอยและสุ่มเสี่ยงสร้างสถิติแพ้คาบ้านก่อนคริสต์มาสพรีเมียร์ลีกอังกฤษสเปอร์ปะทะลิเวอร์พูลเวลา 0:30 น.ถ่ายทอดสดโมโนแม็กซ์สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม สเปอร์ โธมัส แฟร้งค์เผชิญปัญหาจัดทัพแดนกลางเมื่อป๊าปมาตาซาถูกเรียกไปช่วยทีมชาติเซเนกัลทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น ส่วนอีฟบิซูมาตัวทีมชาติมาลีนั้นไม่ได้ถูกใช้งานมาตั้งแต่เปิดซีซั่น อย่างไรก็ตามจากเกมล่าสุดอาชีเกรมีส่วนผิดพลาดกับประตูแรกก่อนฟอเรสต์เละเทะ 3 เม็ดไหนจะโรดิโกเบนตันกูก็ทำผลงานไม่น่าประทับใจเช่นกัน ทำให้เหลือตัวเลือกแค่ชูเอา ปาลินญ่าและลูคัสเบิร์กวาล จับคู่กันตรงกลางสนาม นอกนั้นยังไร้ตัวเจ็บอีกเพียบทั้งโดมินิกโซลันกี้ เดยันคูลูเซฟสกี้ เดสตินีอูโดกี้และเจมส์แมดดิสัน แม้ว่าราดูดรากูชินและโคตะทาคาอิจะได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องในสนามซ้อมแล้วก็ยังไม่น่าติดทีมได้ทันที ลิเวอร์พูล อาร์เนอร์ สล็อตจะไม่มีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เดินทางไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเป็นที่เรียบร้อย ยังดีที่ตัวแทนอย่างโดมินิก โซโบสไลหายเจ็บข้อเท้ากลับมาซ้อมแล้ว กรณีที่ฟิตไม่ทันจริงๆยังมีเฟเดริโก เคียซ่าเป็นอีกทางเลือก ส่วนแบ็คขวาโจโกเมสมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมเดียวกัน รายนี้วืดแน่ๆ แต่จะได้คอนเนอร์แบรดลีย์พ้นโทษแบนมาแทนที่พอดี นอกจากนี้เจอร์มี่ฟริมปงก็มีลุ้นคืนสนามหลังมีปัญหาที่ต้นขาขณะที่วาตารุเอนโด โคดี้กัคโปและโจวานี่เลโอนี่หมดสิทธิ์ลงสนามเช่นกัน แดนหน้านาทีนี้อูโก้ เอกิติเก้ที่เพิ่งเหมา2ดับไบรตันย่อมต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกก่อนอเล็กซานเดอร์ อิซัคเจ้าของค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามสเปอร์ 4-2-3-1 กูเยลโม วิคาเรโอ เปโดปอโร คริสเตียนโรเมโล มิกกี้ ฟันเดอร์เฟน เชสเปน ชูเอา ปาลินญ่า ลูคัส เบิร์กวาล โมฮัมเหม็ด กูดุส ซาฟี ซิมอน ลองดาวโกโล มูอานี ริชาร์ลิซอน ลิเวอร์พูล 4-2-3-1 อลิสซอน เบเกอร์ คอนเนอร์ แบรดลีย์ อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟันได มิลอส เคอร์เคส อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนแบก โดมินิก โซโบสไล เคอร์ติส โจน ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ อูโก้ เอกิติเก้ ความน่าจะเป็นของเกม ทั้งสองทีมต่างได้พักเต็มที่จากการไม่มีโปรแกรมลงเล่นช่วงกลางสัปดาห์ หงส์แดงไม่มีโมซาลาห์แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงตัวจริงอยู่แล้ว กลับกันไก่เดือยทองเจ้าบ้านหนักกว่าเมื่อไม่มีห้องเครื่องอย่างปาปซา แถมยังดูไม่ค่อยลงตัวทั้งรุกและรับ มีหวังเสร็จแชมป์เก่าที่ค่อยๆกลับมาเข้าฟอร์มอีกครั้ง ผลการแข่งขันที่คาดสเปอร์แพ้ลิเวอร์พูล 1-2 สรุปการแถลงข่าวของอาร์เนอร์ สล็อตการเจอสเปอร์ฟอร์มของลิเวอร์พูล เอกิติเก้ โจนและประเด็นอื่นๆ กุนซือชาวดัตช์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ศูนย์ฝึกแอคซ่าในเช้าวันนี้ก่อนเกมพบกับทีมของโธมัส แฟร้งค์ในวันเสาร์นี้ เกี่ยวกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ผมพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเราเดินหน้าต่อไปแล้วเขามีชื่ออยู่ในทีมเกมกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและเป็นการเปลี่ยนตัวคนแรกที่ผมทำด้วยซ้ำตอนนี้เขาไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นลงเล่นเกมใหญ่ๆทั้งเพื่อตัวเขาเองและเพื่อประเทศของเขาดังนั้นผมคิดว่ามันยุติธรรมกับพวกเขาและแน่นอนว่ายุติธรรมกับเราด้วยเพราะเรากำลังจะมีเกมสำคัญมากๆรออยู่ สิ่งที่เหมาะสมที่สุดคือให้สมาธิของเขาอยู่ที่นั่นทั้งหมดและไม่ควรมีสิ่งรบกวนจากฝั่งผมด้วยการพูดถึงอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลเพราะอย่างที่ผมบอกไป เราเดินหน้าต่อจากบทสัมภาษณ์หลังเกมลีดแล้วและเขาก็ลงเล่นกับไบรตันไปแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ที่นั่นดังนั้นเพื่อประเทศของเขาเพื่อตัวเขาเองและเพื่อพวกเราการพูดถึงเกมกับท็อตแนมและเกมอื่นจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกว่าเพื่อให้ทุกฝ่ายมีสมาธิอย่างเต็มที่กับทัวร์นาเมนต์ของพวกเขา เกี่ยวกับสถิติการทำประตูของลิเวอร์พูลที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับท็อตแนมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ฤดูกาลที่แล้วเราต้องใช้เวลาถึงนาทีที่ 92 กว่าจะยิงประตูได้ในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเป็นทีมของโธมัส แฟร้งค์ดังนั้นคุณไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ง่ายๆใช่คุณอาจจะเปรียบเทียบได้บางอย่างเพราะนักเตะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นชุดเดิมพวกเขาเสริมผู้เล่นเข้ามาบ้างและมีโธมัส แฟร้งค์เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ดังนั้นผมไม่คิดว่าคุณจะเอาเกมของฤดูกาลที่แล้วมาเปรียบเทียบกับฤดูกาลนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเพราะเราไม่ได้แค่เสริมผู้เล่นเข้ามาเท่านั้นแต่ยังเสียผู้เล่นไปหลายคนด้วยดังนั้นคุณจึงไม่สามารถเอาทีมของเราในตอนนี้ไปเทียบกับฤดูกาลที่แล้วได้แม้จะเป็นผู้จัดการทีมคนเดิมก็ตามและก็ไม่สามารถเอาผลงานของฤดูกาลที่แล้วที่เจอกับท็อตแนมมาเปรียบเทียบกับการต้องเจอกับทีมของโธมัส แฟร้งค์ในตอนนี้ได้ เกี่ยวกับสิ่งที่การคว้าชัยชนะและมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ท็อปโฟร์จะส่งผลต่อขวัญกำลังใจและบรรยากาศภายในสโมสร ผมคิดว่าการชนะมักจะสร้างความรู้สึกที่ดีและขวัญกำลังใจที่ดีให้กับทีมเสมอโดยเฉพาะกับทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงมากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตารางคะแนนในลีกตั้งแต่อันดับ 1 ถึงประมาณอันดับ 12 13 14 15 คะแนนใกล้เคียงกันมากการชนะหรือแพ้จึงส่งผลอย่างมาก มีเพียงข้อยกเว้นเดียวคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังไล่จี้อาร์เซนอลเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ยังถือว่าอาร์เซนอลอยู่ห่างจากเราไม่น้อย ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราคือการต่อยอดจากสิ่งที่เรากำลังสร้างขึ้นมาในช่วง 5 เกมหลังสุด อาจยกเว้นเกมกับไบรตัน เพราะเราเสียโอกาสให้คู่แข่งค่อนข้างมาก แต่ในเกมอื่นๆเราเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งและนั่นคือพื้นฐานที่ดี เมื่อรวมกับการที่นักเตะเริ่มพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆในการเล่นด้วยความเข้มข้นระดับพรีเมียร์ลีกในฐานะทีม ผมคิดว่าในช่วงต่อจากนี้ของฤดูกาลเราน่าจะคาดหวังผลงานจากทีมได้มากกว่าที่เราแสดงให้เห็นก่อนหน้านี้ และผมก็เชื่อว่าทุกทีมก็คงคาดหวังแบบนั้นจากตัวเองเช่นกัน เกี่ยวกับการมีช่วงพัก1สัปดาห์ระหว่างเกมการแข่งขัน ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์เสมอสำหรับผู้จัดการทีมที่จะได้ทำงานกับนักเตะในสนามซ้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณได้นักเตะเข้ามาใหม่ ไม่ใช่ทุกคน แต่บางคนค่อนข้างช้าในช่วงตลาดซื้อขาย อย่างเช่นอเล็กอีซัคเขาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในวันที่ 1 กันยายน แต่คุณก็สามารถส่งอิทธิพลต่อนักเตะได้เช่นกัน แม้จะต้องลงเล่นเกมต่อเนื่อง ผ่านการประชุมวิดีโอและการพูดคุยต่างๆ ดังนั้นมันไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับผลงานของเราเลย ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว อย่างไรก็ตามผมอยากมีสัปดาห์แบบนี้มากกว่าที่เรามีอยู่ เพราะมันเป็นโอกาสในการใส่แนวคิดใหม่ๆ หรือย้ำเตือน และเน้นย้ำในสิ่งที่เราต้องทำให้ดีกว่าที่เคยทำมาก่อน ผมชอบช่วงเวลาแบบนี้และสัปดาห์หน้าก็จะเป็นแบบเดียวกัน ซึ่งแทบจะเหมือนช่วงปรีซีซั่นขนาดย่อมสำหรับเรา เกี่ยวกับการที่อูโก้ เอกิติเก้เกินความคาดหมายหรือไม่จนถึงตอนนี้ เขาไม่ได้เกินความคาดหมายเพราะเรารู้ดีตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเซ็นสัญญากับนักเตะประเภทไหน ผมคิดว่าผมพูดไปหลังเกมแล้วและก็พูดอีกครั้งตรงนี้ว่าในเกมกับไบรตันเขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกหลังผ่านไป 70 นาที เพราะเป็นตะคริว แต่เขาวิ่งและทำงานหนักเกือบเป็น 2 เท่าเมื่อ 3 เดือนก่อน ซึ่งตอนนั้นผมก็ต้องเปลี่ยนเขาออกเพราะตะคริวเหมือนกัน แต่เรื่องความสามารถในการทำประตูเทคนิคและความเร็วทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีใครแปลกใจที่เห็นสิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมากคือ ปริมาณการวิ่งในเกมและความทุ่มเทในการทำงานหนัก ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อทีมด้วย เพราะหลายคนมักจะโฟกัสแค่เรื่องประตู แต่ตอนนี้เขายังช่วยทีมในเกมรับด้วย และนั่นก็สำคัญมากสำหรับกองหน้าหมายเลข 9 ในการพูดคุยที่ผมมีกับเขา ผมน่าจะพูดถึงสิ่งที่ผมคาดหวังจากเขาในเกมรับมากกว่าเกมรุกด้วยซ้ำ ก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาเขาไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ แต่หลังจากย้ายมาแล้วบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเราคุยเรื่องเกมรุกกันบ้างได้ไหม แต่กับเขาแล้วแทบไม่มีอะไรต้องคุยเรื่องเกมรุกเพราะส่วนนั้นของเกมเขาดีมากอยู่แล้ว ในทางกลับกันผมยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ กับสิ่งที่เขาทำได้ในเกมรับเช่นกัน เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเคอร์ติส โจนส์เขาทำผลงานได้ดีมากใน 3 เกมหลังสุด และผมคิดว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเล่นได้ดีแบบนี้ แต่บางทีนับตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ที่นี่ นี่อาจเป็นครั้งแรกที่เขาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมได้ต่อเนื่องถึง 3 เกมติดต่อกัน ก่อนหน้านี้เขาเองก็เคยมีเกมที่เล่นได้ดีมากเหมือนกัน แต่เกมถัดมาผมกลับไม่ชอบฟอร์มของเขามากเท่ากับที่เห็นในช่วง 3 เกมล่าสุด ดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นความท้าทายอีกครั้งสำหรับเขาในการทำให้ได้ต่อเนื่องไปถึงเกมที่ 4 เกมที่ 5 และเกมที่ 6 แต่ผมคิดว่าผมไม่ได้เป็นคนเดียวที่ชอบวิธีการเล่นของเขา เขาเล่นด้วยความมั่นใจสูง ทุ่มเททำงานหนัก วิ่งสู้ทุกจังหวะเพื่อทีม และยังเล่นกับบอลได้อย่างสบายใจมากจริงๆด้วย ผลงานใน 3 เกมหลังสุดของเขาคือพื้นฐานที่เราคาดหวังให้เขาต่อยอดต่อไป และทั้งหมดนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ในการเจอกับคู่แข่งที่ท้าทายอย่างสเปอร์ เกี่ยวกับการที่เขารู้สึกว่าทีมกำลังเข้าใกล้ความสมดุลระหว่างเกมรับและเกมรุกมากขึ้นหรือไม่ ผมคิดว่าเรากำลังเข้าใกล้ทีมในแบบที่ผมอยากให้เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ และต้องพูดกันตรงๆว่ามันมีทั้งช่วงขึ้นและลง แต่สำหรับผมแล้วนั่นเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง เพราะการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เราทำในช่วงซัมเมอร์เป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำเพราะเราคิดว่ามันจำเป็น ถ้าจะให้พูดตามตรงบางทีผมอาจไม่ได้คาดคิดว่ามันจะใช้เวลานานขนาดนี้ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปและทบทวนตอนนี้ ผมคิดว่าผมอาจมองโลกในแง่ดีเกินไป เพราะเมื่อคุณทำงานกับกลุ่มนักเตะชุดใหม่ ที่ไม่ใช่ทุกคนจะพร้อมลงเล่น 90 นาทีเต็ม โดยความเข้มข้นระดับนี้ในทุกเกม คุณจำเป็นต้องปรับตัว บางครั้งเขาลงเล่นได้ บางครั้งก็ไม่ได้ ดังนั้นมันจึงต้องใช้เวลาอยู่บ้าง และเราก็โชคร้ายกับการตัดสินของผู้ตัดสินอยู่บ่อยครั้ง ผมพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว แม้แต่ในวันเสาร์ที่ผมบอกหลังเกมว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่อย่างเป็นกลาง ผมก็ยังพลาดจังหวะใบแดงไป1จังหวะ ซึ่งก็เป็นการตัดสินที่มีผลต่อเกมอีกครั้ง เพียงแต่ครั้งนี้มันไม่ส่งผลเสียกับเรา เราต้องไปให้ถึงจุดที่ว่าต่อให้การตัดสินของผู้ตัดสินไม่เป็นใจ มันก็ไม่สำคัญ เพราะเรายังดีพอที่จะชนะได้ ต่อให้เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะก็ไม่เป็นไร เรายังสามารถชนะเกมได้ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องพัฒนาให้ดีขึ้น เพื่อไม่ให้ต้องพึ่งพาโชคดีหรือโชคร้ายมากเกินไป เพราะตั้งแต่ต้นฤดูกาลเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นบ่อยเกินไป บางครั้งช่วงแรกเราอาจโชคดีที่ยิงประตูชัยช่วงท้ายเกมได้ เราสมควรชนะก็จริง แต่ก็ยังเป็นรายละเอียดเล็กน้อย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ